สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกินข่าวเล่าเรื่องวายนะครับ วันนี้เราอยู่กับ nutder นะครับ วันนี้นะครับเรามีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันทุกคนครับ เป็นข่าวว่าในอนาคตเนี่ยจะมีซีรีส์วายอีกหลายๆเรื่องนะครับ มีทั้งซีรีส์วายที่เป็นชายชายซีรีส์วายที่เป็นชายหญิง แล้วก็เป็น movie ที่เป็นวายนะครับ ก็ยังมีให้อัปเดตเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับผมมีข้อมูลมาฝากทุกคนครับว่ามันจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ก็เป็นข้อมูลจากเพจ The Series YTH นะครับ มีเรื่องอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ ครับทุกคนนี่ก็เป็นเพจของข้อมูล ของ The Series YTH นะครับที่ผมติดตามอยู่นะครับ เป็นอีกหนึ่งเพจ Facebook ที่เรียกได้ว่าถ้าใครที่แบบติดตามวงการวายเหมือนผมนะครับ ก็สามารถติดตามเพจนี้ได้นะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะเอาที่ข่าวสารที่ผมแนะนำเนี่ยเอาอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าผมติดตามข่าวสารจากตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็เผื่อแบบทุกคนแบบมาแชร์กัน แล้วก็เผื่อทุกคนแบบมี ช่องทางอื่น ๆ ที่ผมแบบอยากจะรับรู้ด้วยนะครับ ก็จะสามารถมาแชร์กันได้เนาะวันนี้เราจะมาดูกันดีกว่าครับว่ามีซีรีส์เรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับเราเริ่มกันที่ Boy Love Series นะครับก็คือซีรีส์ของชายชายนั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับนี่เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่หลาย ๆ คนแบบตั้งหน้าตั้งตาที่จะแบบรอดูมากๆนะครับสำหรับกลรักรุ่นพี่แบบฉบับเต็มนะทุกคนนี่ไม่ใช่แบบเวอร์ชัน2นะครับแต่นี่คือกลรักรุ่นพี่ฉบับเต็มแบบฉบับ full option นะครับที่เราได้เห็นนั่นคือมินิกลรักรุ่นพี่ครับแต่นี่คือกลรักรุ่นพี่แบบเต็มๆจัดหนักมาร์กกับวีนี่คือแบบ ต้องใส่นัวแน่นอนครับแล้วก็ยังได้นักแสดงคู่ขวัญคนเดิมนะครับก็คือ วอวรรณรัตน์นะครับกับหยินนะครับ รอบนี้นะครับเขามีพี่ฤทธิ์เข้ามาด้วยนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามชมกันนะครับของ Rookie Thailand นะครับ อันนี้นะบางเรื่องผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า2คนนี้นะครับเป็น gen ใหม่ของดูมันดีนะครับทุกคนจากสำหรับเจมส์ กับ ใช่ไหมวะ ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่า2คนนี้ก็คือน่าสนใจมากครับรู้สึกว่าจะเป็น เจมส์กับเน็ตเน็ตกับเจมส์คนนี้เป็นคนนี้เป็นเน็ตคนนี้เป็นเจมส์ถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนชื่อเรื่องว่าอย่าเล่นกับอานนท์นะครับน่าสนใจเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เรียกได้ว่ากระแสดีมากนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าในตัวของ นิยายเนี่ยมันมีความตัวเล็กตัวน้อยแล้วจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับสองคนนี้เขาเป็นคู่มั่นกันแล้วนะทุกคนหลายๆเรื่องอาจจะเป็นแบบมาพบเจอกันในซีรีส์แล้วก็รักกันนะครับแต่สองคนนี้คือเขาเป็นคู่มั่นกันอยู่แล้วครับทุกคนเนื้อเรื่องเนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้แบบว่าไปอ่านในนิยายเหมือนแบบคนที่เขาอ่านมานะผมเองก็เป็นฝั่งที่รอดูแต่ซีรีส์อย่างเดียวนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านนะก็คือใช้อาศัยการเสพแล้วก็การดูอย่างเดียวนะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราแบบอยากติดตามเหมือนกันนะครับกับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับคิวตี้พายนะครับพี่เจคนกลางนะครับคู่ขวัญเดิมครับทอมมี่จิมมี่นะครับ มาแน่ปีหน้านะครับ เชือกป่านบุญเปรมนะครับ นี่ก็เป็นอีกซีรีส์นะครับที่หลังจากที่ผมเนี่ยทำการอัปเดตซีรีส์ใน TikTok นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีคนถามประจำนะครับ จะมี 2-3 เรื่องหลักๆที่แบบคนถามประจำก็คือ แค่เพื่อนกับเพื่อนจะมาเมื่อไหร่ เชือกป่านจะมาเมื่อไหร่ แล้วก็คนรักรุ่นพี่จะมาเมื่อไหร่นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่ามีคนติดตามเยอะมากนะของวาบิซาบินะครับ บุญเปรมนะครับ จะบอกว่าไม่เคยดูซีรีส์ก่อนหน้านี้ของเขานะครับ ก็คาดหวังจะมาดูตัวเต็มนี้เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากดูตอนนี้ก็สามารถไปดูได้ที่ Seven Project นะครับ มีอยู่ตอนหนึ่งที่เป็นบุญเปรมเล่นนะครับ ก็เห็นว่าดีเหมือนกัน แต่เราก็ยังไม่มีเวลาไปดูนะ เดี๋ยวจะไปดูนะฮะ เหมียวเอียอัพนะครับ แอบหลงรักนะครับ จะบอกว่าเรื่องนี้พิเศษตรงที่เซนนะครับ เป็นไม่ใช่เป็นผู้กำกับเหมือนเป็นผู้ร่วมจัดหรือแบบ ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาตำแหน่งของเขาเป็นอะไรนะครับ ถ้าใครที่บอกถูกก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ แต่ว่ารู้แค่ว่าคือตัวเซนเนี่ยมีส่วนร่วมในการออกแบบหรือส่วนร่วมในการกำกับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ แอบหลงรักนะครับ The Series นะครับ จะบอกว่าได้ มีพี่ชีวินด้วยนะครับ ที่มากำกับด้วยนะครับ เท่าที่รู้มานะครับ นี่ทุกคนอันนี้คือพีทกับบูมนะครับสำหรับเรื่อง VS Love นะครับใน Seven Project นะครับดูได้ทาง iQIYI ทุกคนตอนนี้ออกไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากดูก็ลองไปหาดูนะครับ ก็โอเคอยู่นะทุกคน นี่ไง นี่คือหนึ่งเรื่องที่มีคนหลายคนแบบติดตามเยอะมาก แล้วก็แบบว่าพี่นัทครับเมื่อไหร่มันจะมาพี่นัทครับเมื่อไหร่จะมานะครับ แค่เพื่อนกับเพื่อนนะครับ ก็รอติดตามเหมือนกันนะครับสำหรับโอมณนนท์นะครับ มีโอมณนนท์นะครับ แล้วก็อยากจะฝากอีกหลาย ๆ คนที่ชอบมาเบียดเรือนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เราเคยพูดไปแล้วนะเพราะว่าแน่นอนว่าณนนท์เนี่ยเขามีคู่มาก่อนอันนี้ถูกไหมครับก็จะมีคนแบบเอาคู่ พูดถึงคู่เก่า ในพื้นที่ของคู่ใหม่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ควรแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่น่ารักเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าไปเบียดเรือนนะครับ ให้เกียรติกับศิลปินตรงหน้าที่เขาคู่กันด้วยนะครับ โอเค Not Me นะครับของออฟกันนะครับ จะบอกว่าเป็นซีรีส์ที่ น่าติดตามของ GMMTV อีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันนะครับ แล้วเราจะบอกเลยว่าเราไม่รู้ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะมีปัญหาอีกหรือเปล่าว่าแน่นอนว่าเราอยู่ในยุคที่จะบอกเลยไงว่าเราเจอมา 3 เรื่องแล้วทุกคน 1 คือเรื่องนิติแมนแฟนวิศวะที่เขาเอาซีรีส์เขาเรียกว่าเอาผลงานของแฟนฟิกแล้วมาพัฒนาเป็นซีรีส์แล้วมาพัฒนาไม่เอาแฟนฟิกมาพัฒนาเป็นนิยาย แล้วพัฒนามาเป็นซีรีส์นะครับ และอีกเรื่องนึงก็คือแอบมองแอบจองรัก เรื่องนั้นก็เหมือนจะมีคาบเกี่ยวของการฟิกเหมือนกัน และเรื่องนี้ ก็มีคาบเกี่ยวเหมือนกัน เราไม่รู้ว่าจะมีกระแสดราม่าอีกหรือเปล่านะแต่ว่าผลงานมันกำลังออกมาแล้วอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง เราก็ ยังจะอยากชมผลงานเหมือนเดิมนะครับยังจะอยากชมผลงานของออฟกันอยู่ดีนะครับ ก็เอาไว้แบบ พอถึงวันงานจริงๆมีอะไรอัปเดตเราก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมนะครับสำหรับออฟกันนะครับ not me นะครับเขาไม่ใช่ผมนะฮะ อองชองเตนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่มีแต่คนติดตามแบบว่าเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเพราะว่าจะบอกว่าเซตทุกคนลองสังเกตนะครับว่าเนี่ยเกือบหมดแล้วยกเว้นฟุกวินนะฟุกวินนี่ก็เล่นซีรีส์มาหลายเรื่องแล้วนะครับหลายๆคนเรียกได้ว่าเดบิวต์เรื่องนี้เรื่องแรกเลยนะบูมเองก็เป็นเรื่องนี้เรื่องแรกนะครับและหลายๆคนก็คือเราไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็ไม่คุ้นกับการแสดงมาก่อนเลยนะครับนี่ก็จะเป็นอาจจะเป็นเรื่องแรกของพวกเขาเลยนะสำหรับอองชองเตครับใครคืออองชองเตนะครับ ตัวร้ายนะครับเป็นซีรีส์ทางช่อง3นะครับเรื่องนี้จะมีพี่น้ำมนต์ พี่น้ำมนต์ที่เราคุ้นตานะครับคือคุณหมอน้ำของนิทานพันดาวนะครับอยู่ในนี้ด้วยนะครับตัวร้ายนะครับ วัยรุ่นวุ่นวาย2นะครับก็อย่างที่คุ้นกันนะมีดุนบาสนะครับมีคิมมอนคอปเตอร์นะครับที่เราคุ้นหูคุ้นตากันนะครับนี่ก็จะแบบเจอวนๆอยู่แถวนี้เลยนะครับอยากดูอยากดูอยากดูครับอยากดูเหมือนกันนะครับไม่ดูภาคแรกรอดูภาค2ได้ไหมไม่ได้ก็ต้องไปดูภาคแรกก่อนปะใช่ปะ โค้ดเฟนนะครับ โค้ดเฟนโค้ดแฟนเป็นตอนของคิมมอนคอปเตอร์นะครับเอ๊ะรู้สึกว่าจะมีซีซั่น2นะครับเราเองก็ได้ดูซีซั่นแรกแล้วนะครับก็ดีครับดีแต่ว่ามันน้อยไปหน่อยทุกคนเราก็อยากให้มันขยายความของแต่ละตอนให้มากขึ้นอ่ะเหมือนแบบ ซีซั่นแรกมันเป็นแค่แบบเพลงเพลงหนึ่งอ่ะเป็นแบบเหมือนเอาเหมือนแบบอธิบายของเขาว่าเพลงอ่ะแต่เราอยากรู้เรื่องราวมากกว่านั้นอ่ะก็คาดหวังว่าซีซั่น2จะแบบมีมากกว่านี้นะครับ That's My Candy นะครับ ก็เป็นคิมมอนกับคอปเตอร์นะครับแล้วก็จะมีหลงลีนะครับที่ได้เข้ามาแสดงเรื่องนี้ด้วยครับจะเป็นคู่รองนะครับก็ฝากติดตามน้องหลงลีด้วยนะ เรื่องเราดูเหมือนรู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย วัยรุ่นวุ่นวายในรถแซบนะครับเป็นซีรีส์ของ Star Hunter นะครับก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับเด็กในค่ายนะครับมีใครบ้างเนี่ยคุ้นๆป่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ รอติดตามอยู่เหมือนกันครับรอติดตามอยู่เหมือนกัน My Mate Match นะครับเพิ่ง on air ไปเมื่อวันที่ 9 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเองซึ่งจะบอกว่าเราอ่ะแปลกมากตรงที่เราเป็นคนบอกคนอื่นว่านี่ทุกคนซีรีส์เรื่องนี้กำลังมานะให้ทุกคนไปติดตามดูอย่าลืมดูนะ ลืมดูเอง <laughs> เราเป็นคนลืมดูซะเองนะครับก็คือโป๊ะมากโป๊ะมากเดี๋ยวว่าจะไปดูนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนนี้นะครับที่เป็น vlogger นะครับแล้วก็กำลังจะตามหา mate ครับซึ่งมี mate มารับสมัคร2คนเป็นเชฟคนนี้เป็นเชฟมั้งเฮ้ยคนนี้เป็นเชฟครับคนนี้เป็นนักดนตรีครับเขาก็เลยต้องหาว่าใครที่เหมาะสมที่จะเป็น mate เขาครับด้วยการทำรายการเรียลิตี้เกี่ยวกับ vlog เขาเนี่ยครับแล้วก็แบบให้คนดูตัดสินว่าคนไหนน่าที่จะแบบเหมาะอยู่กับเขาอะไรประมาณนี้ครับน่ารักมากครับน่ารักมากน่ารักมากได้ไงหมายถึงว่าพล็อตเรื่องมันน่ารักมากครับเดี๋ยวไว้จะไปดูแล้วก็จะอาจจะแบบมานั่งคุยกันที่หลังนะครับ อาการจะรักนะครับของ The Star Hunter นะครับ ดุนบาสนะจ๊ะ คุณหมีปฏิหารนะครับเป็นซีรีส์ เป็นเราจะเรียกเป็นซีรีส์ไหมก็ถือว่าเป็นซีรีส์เนาะแต่ว่าเรื่องนี้จะถูก on air ทางช่อง3นะครับก็รอติดตามอยู่เหมือนกันนะครับ รอติดตามเหมือนกันนะครับ You Are My Sky นะครับเรื่องนี้เราจะบอกเลยว่าพิเศษมากๆครับเราอ่ะเดี๋ยวไว้จะลงคลิปที่เราได้ไปงานเปิดตัวของซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นซีรีส์ที่ เราตกใจมากตรงที่เราได้มีโอกาสเข้าไปใกล้ชิดกับนักแสดงทุกคนเลยแล้วจะบอกว่าแต่ละคนคือน่ารักมาก6คนไม่ใช่สิ1 2 3 4 5 6 7ใช่ไหม7คนมีสไตล์ที่ ชัดเจนมากแล้วมีทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันจะบอกว่ามี 2 คู่ แล้วก็มี 3 เศร้า 1 คู่ด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ เล่นประเด็น3เศร้านี่เราอยากรู้คือเราเองก็อยากรู้ว่าเขากำลังจะตีเรื่องราวอย่างนี้ยังไงครับเป็นเรื่องที่น่าดูเหมือนกันครับซีรีส์มันจะออกโทนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆนะครับทุกคนน่ารักน่าดูน่าดูน่าดูครับ Coffee Me Coffee Melody นะครับ Coffee Me เลย Coffee Melody นะครับเพลงที่รักนะครับ เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมบอกว่าอาจจะมีปัญหาแต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่เรารู้สึกได้ว่าคนเขาเริ่มพูดนะครับมากขึ้นก็ต้องรอดูเอานะครับ นะ The Tuxedo นะครับของแชปกรีนนะทุกคนกรีนแชปนะครับแล้วก็จะมีหลายๆคนที่มาด้วยนะครับก็2คนนี้นะเขามี Account TikTok นะครับสามารถไปตามหาดูได้นะครับเป็นซีรีส์ที่ ดีทุกคนเป็น short series ที่เขาจะเล่าเรื่องราวแบบเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนนี้คือน่ารักมากครับสองคนนี้เคมีดีมากน่ารักมากแชปกรีนนะครับหรือกรีนแชปก็ไม่รู้นะครับ ราชาวิหกอันนี้ยังไม่ค่อยเปิดตัวมากครับแต่ก็น่าติดตามเหมือนกันครับทุกคนน่าติดตามครับ The Series นะครับทฤษฎีรักนะครับกับโดมเบนนะครับโดมเบนนะครับเรื่องนี้มีทั้งหมด3คู่ครับเรื่องนี้จะมีทูเคนด้วยนะครับแล้วก็มีคู่รองที่เป็น ท็อป ใช่วะชื่อท็อปนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับที่แบบเราแบบคุ้นหูคุ้นตานะครับเรื่องนี้ก็น่าดูครับทุกคนตัวอย่างมีให้ดูแล้วนะครับไป search หาใน YouTube ได้ครับเรื่องนี้ Bitter Sweet นะครับ The Series นะครับ คุ้นหูคุ้นหรือเปล่า KinnPorsche อ๋อหมายก็เป็นเรื่องเป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าเราฝ่าฟันกับเขามามากทุกคนทั้งมีเรื่องดราม่าของการแบบโกงกันหมายถึงว่าตัวผู้จัดเขาผู้จัดชุดก่อนเขาโกงแล้วก็ตอนนี้ก็คือได้ Be On Cloud นะครับได้มาแบบไม่มา support เป็นทีมใหม่เซตใหม่แล้วเขาก็ได้ทำการ reset ทุกอย่างครับแต่ว่าตัวแสดงก็ยังมีชุดเก่านะครับแล้วก็มีชุดใหม่เข้ามาเสริมด้วยแต่ว่าเนื้อเรื่องแล้วก็สิ่งที่เราจะเจอในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นเรื่องใหม่หมดเลยทุกคนก็ยังไงก็ฝากติดตามกับ KinnPorsche ด้วยนะครับ KinnPorsche The Series นะครับรักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักนะครับอันนี้เป็น อะไรอะเมนูลับฉบับแก้มยุ้ยนะครับจะบอกว่าเป็นซีรีส์ที่จะ on ทาง Modern Night TV นะที่ทาง Modern Night TV ใช่ใช่ใช่ครับที่ผมแบบได้ไป casting มาด้วยนะแต่ไม่ติดไม่เป็นไรครับ เพราะว่าไม่ได้อะเหมือนเราก็ดูดิเราเอาเราไปไว้ตัวเนี้ยก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ที่ของเราทุกคนมันไม่ใช่ที่ของเรามันจะต้องมีซีรีส์หนึ่งเป็นเรื่องของเรา เรื่องนี้ครับเรื่องนี้ครับช่วยหน่อยครับรับมุกหมอทีนะครับเป็นซีรีส์ที่ก็น่าติดตามเหมือนกันเพราะว่ามีเพื่อนผมคนหนึ่งที่ได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับชื่อว่าอะตอมนะครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับกับช่วยหน่อยครับรับมุกหมอที นี่ทุกคนหลงลีนะครับเพื่อนทักว่ารักนะนะครับเป็นซีรีส์ของ VB นะครับก็ทุกคนไปสามารถหาดูได้ครับพิมพ์ชื่อตามนี้เลยใน YouTube นะครับมีให้ดู1ตอนนะครับความยาวประมาณ30เกือบ35นาทีครับก็คือซีรีส์เขาจะเป็นการนั่งคุยกันเว้ยแล้วความลับก็คือเขาจะมีภาคต่อเว้ยแล้วภาคต่อ ตัวผมอะถามน้องหลงลีเองแล้วด้วยครับ เพราะน้องหลงลีบอกว่าเนื้อเรื่องตอนต่อไปอ่ะจะเป็นเนื้อเรื่องที่ทุกคนอยากให้เกิดขึ้น ถ้าเกิดทุกคนอยากเกิดให้มันแบบ bad end มันก็จะเกิดเป็น bad end ถ้าเกิดว่ามันเกิดแบบเป็นเรื่องดีมันก็จะเกิดเป็นเรื่องดีไปทุกคน เพราะฉะนั้น ในอนาคตของซีรีส์เรื่องนี้อยู่ในมือของทุกคนไว้ลองไปหาดูครับ นิรันดรครับซีรีส์ on air ทางช่อง 9 นะครับ จะปล่อยประมาณวันที่ 10 ตุลานี้นะครับ ถ้า 10 หรือ 31 ตุลานะครับสำหรับ EP ที่ 0 ครับจะไม่ผิดนะครับ หมามาหอนในตอนนี้เนี่ยไม่กอดนะครับ ลองไปหาดูนะครับใส่รักป้ายสีใส่รักป้ายสีนะครับ ของสิงโตนะครับ ก็อย่าลืมไปหาดูนะครับ ไม่ใช่ยังไม่หากำลังจะมา เรื่องนี้ชื่อว่า Love at First Sight นะครับ เหมือนจะเป็นอนิเมะเป็น 2D นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ รักนาย My Right นะครับเป็นของเฟรมกับฟุก ถ้าผมจำไม่ผิดนะเฟรมกับฟุกนะครับ นี่สองคนนี้เฟรมฟุกนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ วินมอไซค์กับแพทย์ เป็นเรื่องความรักที่จริงๆเราจะบอกว่าความรักมันเกิดได้กับทุกที่ไว้ทุกคนมันไม่ได้เลือกเกิดว่าแค่อยู่ในมหาวิทยาลัย หรือแบบแค่ในโรงพยาบาล หรือแค่แบบสถานที่บางอย่างมันอาจจะเลือกเกิดกับใครก็ได้ อาชีพอะไรก็ได้กับเพศไหนก็ได้นะครับ เราคิดว่าความรักมันแบบมันมากกว่านั้นนะครับนี่ก็เป็นคำตอบว่าเห็นไหมทำไมนี่คือคำตอบว่าก็วินก็รักกับแพทย์ได้นะครับก็เราต้องไปลองดูกันว่า เขาจะรักกันยังไง แล้วมันจะมีเรื่องราวอะไรกันแน่ถึงทำให้วินคนนี้หรือหมอคนนี้ตกหลุมรักกันนะครับน่าดูน่าดูครับ ร้ายนักนะรักของมาเฟียนะครับ ก็จะได้ คุณหยุ่นนะครับกับน้องต้นนะครับ เป็นนักแสดงที่เราคุ้นหูคุ้นตานะครับ จากผลงานก่อนอันนี้ก็คือY Destiny นะครับลองไปหาดูได้ครับ คุณต้นเนี่ยเป็น part วันเสาร์ part วันเสาร์ครับ ใช่ แล้วคุณหยุ่นเนี่ย part วันศุกร์ครับลองไปหาดูได้นะครับ สนุกเหมือนกัน Love Area Love Area กับไข่ตุ๋นวาเลนนะครับ จะบอกว่า part 2เนี่ยก็กำลังจะ on air เร็วๆนี้นะครับ ก็คือเขากำลังถ่ายทำแล้วก็กำลังรีบรีบแบบเซตให้มันเร็วๆนี้นะครับซีซั่นแรก part แรกดิเราบอกว่า part แรกเสร็จแล้วทุกคนลองไปหาดูได้นะครับ อยู่ใน AIS Play นะครับลองหาดูได้เราดูไป 2 ตอนแล้วเดี๋ยวจะไปตามเก็บให้ครบนะครับ ก็นั่นแหละแอบดองแอบดองนิดนึงนะครับ ผมกับผีในห้องนะครับ ซีรีส์ที่จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีนะครับ ของค่ายดีฮับนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็ซีรีส์วายก็กำลังบุกไปในทางของเริ่มมีผีบ้างอะไรเงี้ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างสามารถหาดูได้แล้วนะครับ ไป search หาได้เลยครับ ผมกับผีในห้องไปหาดูได้เลยนะครับ Check Out คือนั่นก็ได้เหนืออันนี้ผมบอกเลยนะ ผมขอการันตีด้วยตัวเองเลยว่า ดีมากทุกคน EP ที่0นะ 12 นาทีถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดีมาก ดีเหมือนแบบเป็นซีรีส์เป็นเหมือนซีเรื่องเหมือนแบบเป็นตอนตอนหนึ่งได้แล้วอะคือมันดีมากทุกคนเนื้อเรื่องดี ภาพดี feel ดีแต่นายเอกพระเอกดี feel good ดีไปหมดเลยทุกคนเราไปหาดูได้ครับ search เลย Check Out คือนั่นกับนั่นเหนือครับ หาเจอแน่นอนใน YouTube ครับ ลองดูประมาณ 300,000 วิวด้วยละมั้งครับ ทุกคนดีมาก อันนี้จะเป็นซีรีส์ original นะครับที่จะ on air ทาง WeTV นะครับทุกคน อันนี้เรื่องแรกนะครับวุ่นรักนักจิ้นนะครับนี่ เซฟนะครับทุกคนถ้าทุกคนคุ้นคุ้นห้าคุ้นคุ้นหูกันนะครับ ที่ผมรู้จักก็มีเซฟแล้วก็มีเซลฟี่นะครับ ฟ้าลั่นรักก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องน่าดูนะครับ สามารถดูตัวอย่างได้แล้วนะครับ ทาง YouTube นะครับ หาดูได้นะครับ น่าดูเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ 609 Bedtime Story นะครับ มีพัตเตอร์นะครับ มีพัตเตอร์ที่ผมรู้จัก แล้วก็มี เคน คุณเคนนะครับ คุณเคนนะครับ เคนจิ เคนจิ เออ เคนจินะครับ Love State นะครับส่วนซีรีส์เรื่องนี้นะครับรู้สึกว่าจะพัฒนามาจากมังงะญี่ปุ่นนะครับ หรือเกาหลี อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าได้นักแสดง 2 คนที่เรียกได้ว่าหลายหลายคนก็คาดหวังที่จะให้เขาแบบเอ้ยมีซีรีส์เรื่องหลักของตัวเองสักทีนะฮะนั่นก็คือก้าวหน้ากับเทอร์โบนั่นเองนะครับ ถ้าใครที่อยากดูผลงานของ 2 คนนี้มาก่อนหน้านี้นะครับ ก็สามารถไปหาดูได้ก็คือนิติแมนแฟนวิศวะนะครับ on air แล้วจบไปแล้วนะครับ ดู ย้อนหลังได้ทาง WeTV ถ้าจำไม่ผิดนะ WeTV ครับทุกคนสามารถดูได้นิติแมนแฟนวิศวะนะครับไปหาดูได้ผลงานก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องเป็นหนึ่งเรื่องที่อยากดูเหมือนกันเอาจริงคืออยากดูเหมือนกัน เรื่องนี้ Love with Benefit นะครับ ก็กำลังจะ on air แล้วนะทุกคนเป็นเรื่องเกี่ยวกับ 3 คนนี้นะครับ ที่เหมือนแบบ อะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็น่าดูเหมือนกันนะคนนี้เกมเพย์ครับ คนนี้เป็นนายเอกของ คืนนั้นกับดาวเหนือนะฮะคนนี้ไม่รู้จักครับ แต่ว่า เดี๋ยวได้รู้จักแน่ เดี๋ยวจะไปดูนะเดี๋ยวจะไปดู Restarted นะครับ ขอรักอีกครั้งได้ไหมนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้มีความพิเศษตรงที่เราเองก็รู้จักกับ เรียกได้ว่าได้เคยพูดคุยกับพี่ผู้กำกับนะครับเพราะพี่ผู้กำกับเนี่ยเป็นคนเดียวกับเจ้าของเสื้อผ้าโค้ชแลบนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีความแบบเป็นคู่รักกุ๊กกิ๊กแล้วก็ด้วยความที่เจ้าของผู้กำกับอ่ะเขาเป็นแบรนด์เสื้อผ้า ทุกคนจะสังเกตว่าชุด มันจะมีความ colorful แล้วก็มีความเต็ม max มากๆ เพราะว่าเขาสามารถออกแบบแล้วก็ดีไซน์เหมือนแบบ ในเมื่อตัวเองขายเสื้อผ้าใช่ไหม ก็จัดชัดจัดคอลเลกชันแบบเต็มๆ ให้แบบให้ทุกคนแบบได้เห็นกันเนี่ยเอออันเนี้ยน่าดูเหมือนกันทุกคนตัวอย่างสามารถดูได้ใน IG ของพี่ต้นนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะครับ แปะชื่อ IG ของพี่ต้นให้นะครับก็ทุกคนไปหาดูนะครับดูได้นะครับหรือไม่ก็ลองหาใน YouTube นะทุกคนผมคิดว่าพี่ต้นเองก็น่าจะแบบเอาลงแล้วนะครับสำหรับฝากด้วยนะครับทุกคน Restarted นะครับขอรักอีกครั้งได้ไหมนะครับ มีความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกาหลีเกาหลีบอกเลย My Engineer มีชอบมีเกมมีเมียหรือยังวะซีซั่น2นะครับ ชูมูล เดือนเกี้ยวเดือน3นะครับซีรีส์ที่แบบเปลี่ยนนักแสดงทุกซีซั่นเลยนะครับ ก็ นะทริอาดนะครับเออทริอาดนี่ก็ไม่ค่อย ได้ยิน ข่าวข่าวเท่าไหร่แต่เห็นภาพเนี่ยประมาณ 4-5 ครั้งแล้วเห็นแค่นี้ด้วยเห็นแค่นี้เลยเห็นแค่นี้เลยนะทุกคนยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครนะครับเฟื่องนครนี่ก็ยังไม่เห็นนะครับว่าแบบหอมกลิ่นความรักหอมกลิ่นความรักจะเป็นซีรีส์ย้อนยุคเรื่องแรกนะที่เรา เรื่องแรกไหมวะจริงๆด้ายแดงก็เหมือนจะมีความย้อนยุคย้อนภพอยู่เหมือนกันนะแต่ซีรีส์เรื่องนี้นะครับเขา เขาให้กิมมิกมาเลยก็คือจะเป็นซีรีส์ย้อนยุคเรื่องแรกนะครับ แล้วก็จะได้ค่าย D Hub นะครับมากำกับนะครับ ซึ่งตัวนักแสดงเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับ เขาอาจจะเอาคนใหม่มาก็ได้หรือเขาอาจจะเอาเด็กในค่ายเข้ามาก็ได้ นั่นคืออาจจะเป็น9 up ก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นใครนะครับ เห็นไหมเนี่ยขนาดในนี้มีคอมเมนต์บอกเลยว่า ขอให้เป็น9 up สาธุสาธุเนี่ย เรามาดูทางฝั่งของ Girl Love บ้างนะก็คือ วายในแบบของผู้หญิงนะครับ แน่นอนว่า เรามีผู้ชายแล้วนะครับ ตอนนี้ซีรีส์ของวายผู้หญิงเนี่ยก็มีกระแสดีเหมือนกัน แล้วก็กำลังกระเถิบกระเถิบขึ้นมา แล้วก็แบบมี feedback ที่ดีมากนะครับ ก็รอมาดูกันว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ มีทั้งหมด 3 เรื่องถ้าผมจำไม่ผิดนะ หนึ่งนะครับก็คือเพื่อนกันทุกวันรักกันไม่เธอ Close Friend นะครับ เรื่องนี้นะครับเหมือนจะอยู่ในจักรวาลเดียวกับนิรันดรนะทุกคน ทฤษฎีสีชมพูนะครับ เรื่องนี้ก็ เบกจี้นะ เรื่องนี้ก็คือเราติดตามน้องเบกจี้จาก TharnType The Series อยู่แล้วนะครับ ก็คือด้วยความที่น้องแบบมีหน้าตาที่แบบเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความอินเตอร์สวยๆมาก แล้วเราก็อยากเห็นแบบความน่ารักของผู้หญิงอะทุกคนเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ รอติดตามชมเหมือนกัน The Girl Plan นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของ BNK ทุกคนนะครับ เป็น BNK48 นะครับ เขาจะบุกตลาดซีรีส์นะครับ เป็นซีรีส์ วายสาย หญิงๆนะครับ น่าชมเหมือนกันนะครับ มาดูที่ Y Movie กันบ้างครับ แน่นอนว่ามีซีรีส์ไปแล้ว on air เป็น part เป็น part แล้ว เราก็ต้องมีซีรีส์ที่ขยับมาเป็น The Movie บ้างนะทุกคน ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีประมาณ 2-3 เรื่องนะครับ เรามาลองดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าต้องมีเพราะเราคู่กันแน่นอนนะครับ The Movie นะครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นหนังที่ออกมาเกือบปีแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ดูนะครับ เนื่องจากโควิดเอยอะไรเอยนะครับ ตอนนี้ก็คือต่างประเทศเขาได้ดูกันหมดแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณ 28 หรือ 27 นี่แหละครับทุกคนที่ หนังเรื่องนี้นะครับ จะได้ on จะได้เราสามารถที่จะไปดูกันได้ในโรงนะครับ ก็ ไว้ไปดูแล้วความรู้สึกอะไรก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค บอกโลกให้รู้ว่ากูรักนะครับ คิม ใช่ไหม ดุนบาสดุนบาสดุนบาสนะครับ นี่ครับทุกคนเป็น movie นะครับ เป็น movie ที่ก็น่าสนใจนะครับ หมดแล้วทุกคนหมดแล้วครับ นี่ก็เป็นทั้งหมด 50 กว่าเรื่องนะครับ ที่น่าเอามาฝากกับทุกคนนะครับ นี่ทุกคนเราฝากเพจด้วยนะ ฝากเพจของคนนี้นะครับ นี่อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ The Series YTS นะครับ ลองไปหาติดตามกันได้นะครับ นะฮะก็นั่นแหละครับ นี่เป็นซีรีส์ที่เรากำลังจะได้รับชมเร็วๆนี้ครับ แล้วจะบอกเลยว่าผมนะครับจะพยายามสิ่งที่ผมจะพยายามทำนะครับก็คือ 1 รีวิวนะครับ แล้วก็รีวิวซีรีส์เกือบทุก ๆ เรื่องนะครับที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่แบบอยากจะมาดูว่าเออเราคิดเห็นยังไงกับเรื่องแบบนี้บ้างนะครับ ก็ลองกลับมาคุยกันได้นะครับ ในช่องของผมเองนะครับ The nutderstory นะครับก็แน่นอนว่าคอนเทนต์หลักๆ ก็อาจจะเอ็นเอียงไปทาง Y มากขึ้นนะครับเพราะรู้สึกว่าเราก็ทำในสิ่งที่เราชอบให้มันแบบให้มันจ๋าไปเลยดีกว่านั่นก็คือ Y นั่นเองนะครับ ส่วนไลฟ์สไตล์หรืออื่นๆอาจจะแบบน้อยๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีหลอมแหลมบ้างเผื่อแบบมีคนอยากแบบดูแก้เบื่อเหมือนเป็นแบบขิงตัดรสเวลากินอะไรแล้วมันเลี่ยนๆอะไรเงี้ยครับเออนะครับ เอาละครับทุกคนก็นี่ก็เป็นซีรีส์ที่เราเอามาฝากทุกคนนะครับ มีใครติดตามเรื่องไหนบ้างครับ แล้วก็มีใครอยากให้ข้อมูลของซีรีส์เรื่องไหนนะครับ สามารถให้ข้อมูลได้เต็มที่เลยครับในช่องคอมเมนต์นะครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมให้มันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็หวังว่าข้อมูลที่เพื่อนๆกำลังจะให้ในคอมเมนต์นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาววายทุกคนนะครับ วันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ มันก็ นานมากแล้วนะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณเลือกวายเราเป็นเพื่อนกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัทเด้อด้วยนะครับ บ๊ายบาย กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย